เทียม green tree สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับผึ้งชันโรงมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ชันโรงคือแมลงผสมเกสรตัวเล็กๆ จัดอยู่ในจำพวกผึ้ง แต่ไม่มีเหล็กใน ชันโรงมีวิวัฒนาการสูงกว่าผึ้งป่าและผึ้งหึ่ง นอกจากนี้ชันโรงยังมีน้ำผึ้งอีกด้วย น้ำผึ้งและเกสรของชันโรงมีราคาแพงกว่าน้ำผึ้งทั่วๆไป เนื่องจากเชื่อกันว่ามีคุณค่าทางโภชนาการ ชันโรงช่วยผสมเกสรพืชพันธุ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี สามารถดูดน้ำหวานได้อย่างนุ่มนวล ช่วยเพิ่มผลผลิตพืชเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชันโรงเป็นผึ้งสังคมพื้นเมืองของประเทศไทย อาศัยในโพรงไม้ โพรงใต้ดิน และโพรงเทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นตามบ้านเรือน ชันโรงมีบทบาททางด้านการผสมเกสร ทำให้พืชพันธุ์ติดผลมากขึ้น ชันโรงเป็นผึ้งที่สร้างรังถาวร อาศัยในรังนานนับ10 ปี มีนิสัยไม่ทิ้งรัง ไม่เลือกตอมดอกไม้
เก็บเกสรมากกว่าน้ำหวาน
มีระยะทางบินหากินที่จำกัดและมีพฤติกรรม ชันโรงไม่ได้มีอยู่แค่ในเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น ในทวีปแอฟริกาใต้และอเมริกากลางก็ยังมีงานวิจัยมากมาย เช่น การศึกษาคุณภาพน้ำผึ้งชันโรงที่เริ่มหมักบูดระยะแรก ว่ามีคุณสมบัติเป็นยารักษาโรคกระเพาะอาหาร และระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี การเลี้ยงชันโรงในประเทศไทย เลี้ยงเพื่อใช้ในการผสมเกสรพืชเศรษฐกิจ เช่น เงาะ ทุเรียน เป็นต้น ชันโรงมีความสำคัญทางเศรษฐกิจคือ ให้น้ำผึ้งที่มีราคาแพง ชันโรงเป็นผึ้งชนิดเดียว ที่สามารถผลิตน้ำผึ้งอินทรีย์ เป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพ เพราะเชื่อกันว่าเป็นน้ำผึ้งสมุนไพรเนื่องจากมีส่วนผสมของชันผึ้ง สามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ เช่น ใช้ในทางการแพทย์ นำมาสกัดสารที่ต่อต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เป็นส่วนประกอบในการทำยารักษาโรคในมนุษย์และสัตว์ ใช้รักษาโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส ใช้ผสมเป็นยารักษาโรคทางหู คอ จมูก และผิวหนัง ใช้เป็นส่วนผสมในการทำเครื่องสำอาง และเสริมสร้างเซลล์ผิวหนังที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อรา ใช้ทำยารักษาโรคเกี่ยวกับระบบโลหิต ทางเดินหายใจ โรคฟัน และโรคผิวหนัง ใช้เป็นสมุนไพร และใช้ในเทคโนโลยีการอาหาร น้ำผึ้งชันโรงจะมีรสหวานอมเปรี้ยว ใน1ปีจะเก็บน้ำหวานต่อรังได้ไม่ถึง1กิโลกรัม น้ำผึ้งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบตามธรรมชาติ สามารถรักษาอาการเจ็บคอ ช่วยสมานแผล มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อ ต้านจุลชีพ ซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ โดยการฆ่าเชื้อแบคทีเรียในและรอบๆแผล อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยปรับปรุงระบบการย่อยอาหาร